แปลว่าภาษาอังกฤษ เป็นกฎ ภาษาไทยเป็นข้อยกเว้น The rule and the exception exception นั่นคือภาษาไทยทั้งๆที่เราอยู่ในประเทศไทย สมเด็จพระราชบิดาท่านไม่ได้คิดแบบนี้เลย และท่านพูดอย่างนี้นะฮะว่าท่านไปเห็นมาที่อเมริกาเนี่ย เขาเรียนภาษาต่างประเทศทั้งนั้น แม้แต่คนที่เรียนแพทย์อย่างที่ท่านไปเรียนเนี่ย เขาก็ยังรู้ภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันเพื่อที่จะได้อ่านเรื่อง ที่ชนสองชาตินี้เขียนเอาไว้ออก และท่านไม่เห็นด้วยกับเรื่องการไล่ตามแปลหนังสือต่างประเทศเพราะท่านบอกว่ามันไล่ไม่ทัน เนื่องจากว่าความรู้มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะต้องรู้ภาษาต่างประเทศให้ได้เพราะฉะนั้นการรู้ภาษาอังกฤษภาษาเดียวนั้นไม่พอ อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านได้ทรงเอาไว้ มีพระราชหัตถเลขาอันนี้เอาไว้ก็คือว่า เรารู้ภาษาของเราเนี่ยต้องรู้ให้ดี แล้วที่พูดว่าภาษาไทยมันใช้ในการแสดงออกซึ่งความคิดทางวิชาการไม่ได้นั้นท่านทรงค้านไว้อย่างชัดแจ้งมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเลยท่านคิดบอกว่าที่บอกว่าเขียนภาษาไทยไม่ได้หรือว่าภาษาไทยมันใช้ไม่ได้นั้นมันเป็นเพราะสองเหตุหนึ่งเรารู้ภาษาของเราไม่ดีพอ สอง เราไม่มีความคิดอิสระของเราพอที่จะนำมาแสดง แปลว่าที่ท่านไม่ได้เขียนภาษาไทยอ่ะไม่ได้แปลว่ามันเป็นความผิดหรือความบกพร่องของภาษาไทยมันแปลว่าเพราะท่านไม่มีความคิด แปลเป็นภาษาฝรั่งแปลว่า empty headed ถ้ามันมีอะไรอยู่ในนี้แล้ว มนุษย์ทุกผู้ทุกนามมันจะผันความคิดที่อยู่ในสมองของตัวนั้นออกมาเป็นภาษาแม่ได้ทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นการผละหนีจากภาษาแม่ ไปในการถ่ายทอดความรู้เป็นภาษาอื่นนั้น เท่ากับเป็นการปิดกั้นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ปิดกั้น original thinking ที่ท่านพยายามจะแสวงหา ปิดกั้นความคิดเชิงวิพากษ์และวิจารณ์ ที่เป็น critical thinking ถ้าท่านปิดทั้งสองข้อนี้แล้วเนี่ย และอะไรมันจะเหลือล่ะครับมันก็เหลือความรู้ดิบๆที่ถ่ายทอดกันมานะฮะถ่ายทอดกันมาจากบางครั้งซึ่งไม่ใช่ต้นตอของเราเองหรือเราเป็นแค่ หน่อเล็กๆที่ผุดขึ้นมาจากหน่อใหญ่ๆของเขาอื่น พูดเรื่องภาษาแล้วครูขึ้นนะฮะครูขึ้นของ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 ขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ท่านนายกสภาครับคงจะต้องมีอีกสักครั้งหนึ่งที่เราจะประชุมกันเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องภาษาที่ใช้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะฮะคือแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะบอกเอาว่าและภาษาอังกฤษที่ท่านใช้กันอยู่โอ้โหมันดีซะตายนะ เรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงคือมันเป็นประเด็นเล็กนิดเดียวแต่ผมไปเจอเข้าแล้วผมสะดุดเลยแล้วก็คือนี่ความคิดของมหาบุรุษ คือคิดได้ยังไงเอาเรื่องเล็กๆมาแล้วทำให้เป็นเรื่องที่มันกลายเป็นหลักการ ก็คือนักเรียนของท่านเนี่ยที่ท่านจะส่งไปเนี่ยเขาจะต้องไปลงเรือและเรือนั้นมันเป็นเรือของบริษัท East Asiatic ท่านก็ไปติดต่อกับบริษัท East Asiatic ว่าขอลดราคาได้ไหม เขาก็ลดราคามาให้ 25% ไอ้พวกเราถ้าเผื่อเขาลดราคามาให้ 25% ก็ดีใจว่าเขาลดราคามาให้ 25% full stop สมเด็จพระราชบิดาไม่มี full stop นะฮะประโยคท่านไม่มี full stop เพราะว่ามันคิดต่อไปเรื่อยๆและเราก็จะต้องเอาไปคิดต่อไปได้อีกหลายๆประโยค ท่านก็เขียนถึง นักเรียนผู้นี้นายต่อมาคือนายแพทย์สวัสดิ์แดงสว่างนะ ท่านก็บอกว่า ก็ยินดี แต่ว่าที่ได้เราได้ลดราคาอันนี้มาเพราะว่ามีผู้เต็มใจจะเกื้อกูลและเอื้อเฟื้อ ราคาค่าโดยสารเต็มนั้นทำไมข้าพเจ้าจะให้ท่านไม่ได้ นะ แต่มีความยินดีว่าบริษัทนี้จะลดราคาให้ก็เพราะรู้สึกว่า เขาทำด้วยความเลื่อมใสในกิจของเรา เขาทำด้วยความเลื่อมใสในกิจของเรา นี่ไม่ใช่ขอทานนะ ไม่ใช่แบมือเพื่อขอ development help แบบที่รัฐบาลทั้งหลายๆทำกันมาเนี่ย ที่เราไปหาเขาและเขาให้เราเพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีวิชา และเราจะไปแสวงหาวิชา และเขาเคารพเราในฐานะที่เรามีผู้วิชาเราเป็นผู้ที่ทรงเกียรติเขาจึงให้การขอเพราะนั้น fundraising ที่ท่านทำกับองค์กรต่างๆเช่น Rockefeller Foundation อะไรเหล่านั้นมันไม่ใช่กิจของผู้ที่ด้อยกว่า อาจจะด้อยกว่าในทางเทคนิคแต่ว่าท่านใช้คำว่าเขาเลื่อมใสในกิจของเรา ประเด็นอันนี้คือว่าเขามีศรัทธาในกิจของเรา เพราะว่ากิจของเรานั้นมันเป็นกิจที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ด้วยการยกระดับของพลเมืองของเราก่อนแต่ต่อจากนั้นมันก็จะต้องยกระดับของคนต่อไปในเรื่องอื่นๆด้วยผมคิดว่าลองอ่าน งานของสมเด็จพระราชบิดาแล้วนั่งแกะไปทีละบรรทัดเนี่ยนะฮะ โอ้โหวันหลังผมจะลองทำอะไรยาวๆสักทีแล้วนั่งแกะไปทีละบรรทัดแล้วนั่งตีความนี่คือว่า พระชนมายุเท่านั้นน่ะ ทำไมถึงมีวุฒิภาวะสูงขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวอาจารย์ต้องให้รอบสองผมนะฮะเพราะของดีๆจะมารอบสองนะฮะนี่ผมสุดประเด็นสุดท้าย ประเด็นสุดท้ายคือประเด็นเรื่องที่ว่า เวลาเราพูดกันว่าเงินหลวงเนี่ย ใช้เงินหลวงแปลว่าถลุงมันไส้เกลี้ยง นะยิ่งเดือนกันยาเนี่ยนะฮะเป็นเดือนที่เราจะต้องถลุงมันซะให้หมดเลยถ้ายังทำอะไรไม่ได้ก็จัดสัมมนา ท่านที่ไปสัมมนาท่านคงรู้ว่าในเดือนกันยาเนี่ยท่านจะไปสัมมนาได้ประมาณ29ครั้งไม่ต่ำกว่านี้ แต่พระองค์ท่านไม่ได้คิดอย่างนั้น เงินที่ฉันได้ออกมาเรียนหรือให้พวกเธอมาเรียนนี้ ไม่ใช่ของฉัน เจ้านายรับสั่งอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ของฉันแต่เป็นเงินของราษฎรเขาจ้างให้ฉันออกมาเรียน ผมเพิ่งได้ยินคำว่าเงินของราษฎรเนี่ยตรงนี้นะฮะนี่พ.ศ. 70ประมาณนั้นนะ ฉะนั้นเธอต้องตั้งใจเรียนให้ดีให้สำเร็จเพื่อจะกลับไปทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและขอให้ประหยัดใช้เงินเพื่อฉันจะได้มีเงินช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ตรงนี้เป็นก้าวที่ไกลมากๆและไกลกว่าที่เรากำลังทำกันอยู่ในขณะนี้ทั้งที่เป็นราชการและทั้งที่ออกจากราชการแล้ว ควรจะกลับมาอ่านอันนี้แล้วท่องท่านอธิการกระเทาะไอ้คำขวัญที่ภาษาอังกฤษอันนั้นออกไปแล้วอันนี้ไปใส่แทนได้เลย อันนี้มันแปลว่าอย่างนี้ครับว่า คนเราเนี่ยไม่เข้าใจแต่ท่านเข้าใจ นั่นก็คือว่า เงินหลวงแปลว่า the king's money His Majesty's money ในที่สุดทำไปทำมามันกลายไปว่า nobody's money it has to be spent because it's nobody's money แต่ท่านกำลังไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนั่นคือว่าเงินราษฎรซึ่งต่อไปตอนนี้เราใช้กันเงินภาษีอากรของราษฎรอะไรนี่ท่านใช้คำเงินของราษฎรเนี่ยมันเป็นความคิดใหม่ที่เรียกว่า public money เพราะฉะนั้นความคิดเรื่องสาธารณะ ขอประทานโทษนะผมไม่ได้พูดอะไรที่หยาบคายแต่เกิดมาคำเมื่อครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าสาธารณะเนี่ยมันมากับกลิ่นของสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่หน้าประตูวิเศษชัยศรีเลยตรงคนละฟากตรงที่เป็นป้ายรถเมล์เดี๋ยวนี้นั่นคือสุขาสาธารณะ จากนั้นคำสาธารณะค่อยๆขยายออกไปแล้วก็ท่านลองไปบอกข้าราชการไทยสิครับว่าให้มีความสำนึกเรื่องว่าเงินหลวงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเงินของพระราชาที่ใครจะใช้ก็ได้มันแปลว่าเงินสาธารณะเงินของราษฎร มันก้าวนี้เป็นก้าวที่ไกลมากจาก nobody's money ไปสู่ public money และนี่พ.ศ. 70 ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ แล้วจากนี้ไปเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ฟังมายิ่งฟังก็ยิ่งปลื้มนั่นก็คือว่า ทรงควักกระเป๋า ของพระองค์เอง ให้ทุนคนโน้นไปเรียนให้ทุนคนนี้ไปเรียนสร้างตึกแล้วก็ขออย่ามาใส่ชื่อฉันเป็นอันขาดนะบ้านเราแค่บริจาคม้านั่งหนึ่งตัวเนี่ยต้องจารึกลงไปเลยย้อนหลังไปถึงบรรพบุรุษด้วย นะครับแต่ท่านไม่มีชื่อมหิดลนี่อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ที่คุณหมอบอกว่าคนอื่นมาตั้งให้ท่านท่านไม่ได้เรียกร้องว่าต้องตั้งชื่อว่ามหิดลแล้วก็รูปปั้นของท่านน่ะท่านก็คงไม่ได้เรียกร้องว่าขอให้มีรูปปั้นอยู่ตรงนั้นเราทำให้เพราะเราเคารพด้วยความเคารพบูชาทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานี้ นี่คือคนที่เกิดมาเป็นเจ้า แต่มีความภาคภูมิใจที่ว่าข้าพเจ้าเป็นราษฎรคนหนึ่งของประเทศไทย จบตรงนี้รอบสองมีอีกนะครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับ จริงๆฟังอาจารย์ผมก็จะของขึ้นตามอาจารย์เลยเป็นพักๆแต่ไม่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้พูด เป็นผู้ดำเนินรายการ ผม มี keyword ที่สำคัญอันหนึ่งคือ อาจารย์พูดหลายครั้งที่สะท้อนให้เห็นความเห็นคุณค่า จิตสาธารณะคือจิตที่เห็นคุณค่าของการ ให้สิ่งดีๆนะครับให้สิ่งดีๆแล้วก็ที่ตรงกันก็คือ วิชาชีพนะครับวิชาชีพที่มาทีหลังจริงๆนะครับผมสะดุดเหมือนอาจารย์ตอนที่ผมอ่านผมก็สะดุดเหมือนอาจารย์ว่าเห็นตรงกันว่า วิชาชีพมาทีหลัง Technical skill ผมมีความรู้สึกขนาดนี้